สวัสดีครับครับ
สวัสดีค่ะ โอ้ยเจ๊ก้อยใช้แหลก
วันนี้พี่ พงจัดให้รู้แซ่ครับ วันนี้พี่จะอะไรครับวันนี้
วันนี้จะชวนน้องพงษ์มาทานอาหารเย็น
อืม เออ ไม่ต้องบอกผมเดาได้
แบบเบาๆเว้ย
เออเบาเบาของพี่ไม่มีอยู่จริง
เบาๆ เบาๆเท่าไหร่ดีวะ
เอาสองร้อยเออสักเอาสถิติล้านไปเลยไหม
โอเคเริ่ม
เอ อแต่บอกเรานะ
เบาๆ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะ
ใช่
ว่าเราสองพี่น้องจะทานถล่มสุกี้ตี๋น้อยไปทั้งหมด
ใช่
กี่ถาดจ้ะ
จัดไปครับผมก็อยากรู้กันว่าเราจะกันกันได้กี่ถาด
ได้ยังไงเดี๋ยวไปติดตามความอร่อยเฮฮาของเราได้เลย
แล้วก็ความเยอะ ของถาด วันนี้ผมจะสร้างคอนโดมิเนียม
ใช่ เอางั้นเลยเหรอ จะทำอสังหาริมทรัพย์แล้วนะ
เออใช่เอาเข้าแล้ว
งั้นเดี๋ยวมาตามดูนะคะว่าเราจะทำถึงเท่าไหร่หมดเลยนะโอเคนะ
ไปเดี๋ยวเข้าไป เอาบ้าพี่
อ๋อโอเคเท่าไหร่เท่าไหร่แล้ววะ
สองร้อย แล้วเนี่ยใส่ไปเลย
อ่าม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 า
อ่ะขูดเลยขูดเลย
อ่าเมนูอะไรเมนูอะไรครับตอนนี้เมนูอะไร
สามชั้นหมูสามชั้น
เป็นหมูสามชั้นเบาๆก่อนสองร้อย
เบาของเจ๊นะเนี่ยสองร้อย
เบาเบา เบาแบบดี
มากันแพ็คคู่สองพี่น้องแบบนี้ เริ่มต้นกันที่ สองร้อย ถาดเบาๆค่ะ เพื่อนๆลองทายกันดูนะคะว่าพวกเราสองคนพี่น้อง วันนี้จะมาถล่มสุกี้ตี๋น้อยไปทั้งหมดกี่ถาด หมูสามชั้นสไลด์อีกสองร้อยถาดกำลังตามมาค่ะ ว้าว แจ่มเลยค่ะ น่ากินมากๆเลยใช่ไหมคะ น่ากินหรือไม่น่ากินก็ดูจากสีหน้าของพวกเราละกันเนาะ ราคาบุฟเฟ่สุกี้ตี๋น้อย เพียงท่านละ สองร้อยสิบเก้า บาท ราคานี้ยังไม่รวมน้ำ refill ค่ะ สำหรับพวกเราราคานี้ถือว่าถูกมากและคุ้มมากๆเลยล่ะค่ะ ทั้งความสดใหม่ สะอาด น้องๆพนักงานบริการได้อย่างรวดเร็วทันใจ ทุกอย่าง perfect ค่ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ตอนนี้พวกเรายังไม่อิ่มกันนะคะ พี่ก็เรียงถาดไป น้องก็เติมหมูสามชั้นสไลด์ลงหม้อ สองคนช่วยกันสร้างคอนโดไปเลยจ้า แค่ชวนกันมาทานอาหารเย็นจริงๆ แน่นะวิ โอ้ my god น้องพนักงานเห็นแล้วยังแอบตกใจเลยค่ะ ใครหิวแล้วอย่ารอช้า รีบไปใช้บริการที่สาขาใกล้บ้านได้เลยค่ะ สุกี้ตี๋น้อยเขาเปิดให้บริการตั้งแต่เที่ยงวันยันตีห้า เวลาในการทานบุฟเฟ่ต์คือสองชั่วโมงนะคะ เมาไปและทานไป หมูสไลด์สามชั้นที่สั่งมากำลังตามมาเรื่อยๆนะคะ สถิติของพวกเราในวันนี้จะสักกี่ร้อยถาดดีนะ ฝากติดตามช่องเจ๊ก้อยโซ้ยแหลก และน้องพงษ์ช่อง YouTube จัดให้รู้แซ่ด้วยนะคะ
โอเควันนี้นะคะเจ้ก้อยโซ้ยแหลกกับโพงจากทะลุแซ่นะคะ
เข้าเข้ามาหน่อยเออ
ทำสถิติร้านค่ะ
ห้าร้อยสิบ
สองคนห้าร้อยสิบคอนโดเหลือห้าสิบเอ็ดถาดใหญ่ค่ะ
เอ๊ะเขย่าไหม
เดี๋ยวรอบหน้ามาดูนะว่าเจ้ก้อยโซ้ยแหลกกับพะโลงจากทะลุแซ่จะทานไปกี่ร้อยถาดนะคะวันนี้ยังไงฝากทุกคน
ยังยังมีอีกเหรอเจ๊เอาจัดอีกโอเคโอเค
โอเคฝากทุกคนติดตามด้วยนะจ๊ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้บ๊ายบายค่ะ